It's the motherfucking D-O Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.
สวัสดีครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมโก้ socyber และเรากำลังอยู่กับเกมเศรษฐีนะฮะวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะฮะ <laughs> ทีแรกก็โอ้โห เห็นอีเวนต์นี้ก็เหนื่อยเลยนะ <laughs> ตอนโหลด patch นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มานะครับซึ่งอีเวนต์เนี้ยนะครับระยะเวลาในการทำเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ คือน้อยมากนะฮะเห็นไหมฮะตั้งแต่10พฤษภาถึงวันที่12นะฮะก็คือ <laughs> 2 วันนี้อ่ะ2 วันเองนะครับแล้วก็จี้นี้ไม่รู้จะน่าตามหาแค่ไหนกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยน ID ใต้คลิปได้นะครับเมื่อกด Subscribe นะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม สามารถแลกเปลี่ยนใบ cover กันได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจี้ใหม่เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งมันน่าตามหาหรือว่ายังไงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันครับผม โอเคนะครับก็คือมันเป็นจี้ชื่อว่าอะไรวะ ต้นซากุระ ซากุระโคโลฟิลหรือเปล่า ของโอ้โหเซิร์ฟไทยนี้แต่ละจี้เครื่องรางโอ้โหนะฮะเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือสมาชิกทีมอ๋ออันนี้ก็คือเหมาะแก่การเล่นทีมนะฮะ ก็น่าจะเป็นแบบเหมาะกับพวก เล่นในห้องลีกไง ห้องลีกอะไรประมาณนี้แหละมั้งโอกาส 40% นะครับสร้างอาคาร1หลังฟรีนะครับก็คือพอเราตกที่คนอื่นก็คือเพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้ฝั่งตรงข้ามนะฝั่งเดียวกับเรานะฮะเราก็สามารถสร้างเมืองให้เขาได้หลังหนึ่งแต่ว่าถ้าเราตกพื้นที่ของเราเองนะครับเราก็สามารถสร้าง อาคารเพิ่มขึ้นได้หนึ่งหลังเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้าสมมุติว่าผมสร้าง2อยู่ใช่ไหม มันก็เพิ่มขึ้นไป1หลังใช่ไหม แต่ว่าถ้าสร้าง3อยู่แล้วแล้วเราไปตกแล้วมันเราก็สร้างเป็นแลนด์มาร์กป่ะ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องตกแล้วเรา ให้มันสร้างให้อัตโนมัติเนี่ยแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าสร้าง2แล้วเป็นแลนด์มาร์กเลยพอเราไปตกอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นแลนด์มาร์กเลยแบบนั้นหรือเปล่า แบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ นี้ไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่า ไม่ค่อยจะ work อะนะฮะจี้นี้ไม่ค่อยจะ work นะครับ เพราะว่ามันต้องไปตกอะคือเราต้องเล็งอะ แล้วทำให้เราแบบว่าถ้าเราไปเล่นเดี่ยวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย มันจะแบบว่าเราเสียสมาธิไปเลยอะเรามัวแต่เล็งที่ตัวเองจี้นี้มันจะเหมาะสำหรับสายล้มละลายมากกว่านะฮะไม่เหมาะสำหรับสายวิทย์นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับผม ดูที่ประกาศก่อนโอ้โหโหลดนานมากเลยประกาศ เมื่อเราซากุระเบ่งบานต้อนรับชัยชนะไม่รู้ชนะหรือแพ้อ๋อมีแจกจี้ด้วยนะครับ มีแจกจงแจกจี้อะไรด้วยนะฮะ ก็ มีออฟดีๆป่ะถ้ามีออฟดีๆก็น่าเล่นนะอีเวนต์นี้อ๋อสำหรับใครที่ว่าแบบว่าไม่มีจี้เครื่องรางจำพวกเนี้ยครับพวกใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะจี้ใหม่ทั้งนั้นเลยคือปืนฟองสบู่แกนแม่เหล็กรีโมทแต่จำพวกเนี้ยนะฮะหมัดแมวเหมียวพวกเนี้ยนะครับคือ ไอ้พวกล้มละลายใช่ไหม จี้พวกล้มละลายแล้วก็มีโล่ป้องกัน นะครับโล่ GM นั่นเองเครื่องกำเนิดหลุมดำนะครับส่วนฝั่งวิกตอรี่ก็มีเทมโบลีนนะครับแล้วก็ เที่ยวรอบโลกนะครับเป็นบ้านลูกโป่งนะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับก็คือต้นซากุระ S บวกนะฮะก็มันมีโอกาสถึง 40% นะครับวิธีการหาก็คือต้องแลกเปลี่ยนนะครับแน่นอนว่าเราต้องไปสุ่มจี้เครื่องรางเหมือนเดิมนั่นแหละคือยังไงก็ต้องไปสุ่มใช่ไหม โอเคนะครับอันนี้คือกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะหมัดแมวเหมียวอะไรนะครับแล้วถ้าเราสะสมซากุระ A บวกนะครับได้นะครับ5อันเราก็สามารถนำไปแลกเครื่องราง ขออภัยนะฮะแสงแห่งเกียรติยศนะครับก็คือออฟนั่นเองซึ่งออฟเนี่ยแบบว่า <laughs> โคตรกากเลยดูดิมีโอกาส40คือออฟดีเนี่ยมีแต่ 50% ป้องกัน เมื่อกี้ผมเห็นเป็น55นะตอนเปิดตอนแรกอะตอนนี้เป็น50อีกแล้วนะฮะก็คือป้องกันการโจมตีนะครับแต่ว่า ไม่สลายการ์ดโคอี้อะประมาณนั้นนะครับอ่ะ นะครับดูดิ เมื่อทอย double อันนี้คือดีอยู่หน่อย 25% เพิ่มคู่คี่นะครับ ขึ้นมานะฮะเมื่อซื้อคู่คี่1สามารถใช้ได้เพิ่มอีก1เนี่ยผมว่าไม่ work โอกาส 15% ตกพื้นที่ตัวเองหรือทีมแล้วได้บินอันนี้ก็ไม่ work จริงๆก็คือมันต้อง 20% ป่ะ นะครับต่อมานะครับ ความสามารถเสริมฝั่งล้มละลายบ้างนะฮะล้มละลายก็ มีสร้างแลนด์มาร์คแล้วคูณนะครับก็จะเป็นคูณ2คูณ4คูณ8นะฮะก็โอกาส 50% ดึงฝั่งตรงข้ามจากเที่ยวรอบโลกมาก็คือแบบมันไม่โหดอ่ะมีแต่โหดตัดนางฟ้า70อ่ะนะฮะ และเมื่อเผชิญหน้าได้รับ มาเบิ้ล 20% ของฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็แบบไม่โหดเท่าไหร่นะ นะครับ ผมว่าไม่โหดอ่ะ ออฟก็ไม่โหด ไม่ค่อยจะน่าเล่นนะครับ อีเวนต์เนี้ยบอกเลยนะครับ ประหยัดเพชรไว้ อีเวนต์การ์ดครั้งหน้าดีกว่า แต่เนี้ยเราตามหา 3 อันนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าเครื่องรางยังไม่มีเลยไง เครื่องรางใหม่ๆเนี่ยไม่มีก็สามารถตามหาได้ง่ายๆจากอีเวนต์นี้เลยนะฮะ ดูดิ 3 อันเองนะครับ ส่วนไอออฟนี่โอ้โห เหนื่อยใจแทนเลยนะครับ ออฟของเขาเนี่ย GM จัดมาให้ อันนี้ตั้ง 7 อันเนี่ยผมว่าไม่ได้อะนะครับ แล้วนี่เมล็ดโกโก้บีอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องดองแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะไม่เล่นครับผม อีเวนต์นี้ นะฮะ เพราะว่ามัน <laughs> โอ้โห จี้เครื่องรางเนี่ยไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปล่างสุดก่อนนะครับ ลืมไปเปิดจากด้านล่าง เพราะมันต้อง refresh นะฮะ ช้ามาก อ่ะ เดี๋ยวผมลู่ได้สุดไปก่อนเลย โอเคนะ อ่ะ มัน refresh ขึ้นมาหมดแล้ว เราจะรูดได้เร็วแล้วนะครับ อันนี้สำหรับใครไม่รู้ก็คือลองดูได้นะ กล่องดองไม่น่าจะไม่เจอเลยอะ A บวก น่าจะเก็บกล่อง A บวก โอ้ย ได้ลูกอะไร S ไม่รู้ <laughs> โอเค เปิดยาวไปครับผม ผมว่าไม่ work อะครับ เก็บเพชรไว้เลยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการตามหาเนี่ยน้อยด้วยนะครับ แค่2วันเนี่ยแบบ สำหรับใครที่เพชรน้อยเนี่ย อย่าเสี่ยงเลยครับ แต่ว่ามันจะเหมาะอีเวนต์แบบนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องราง แล้วก็สมัคร ID ใหม่มาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่า มัน ยังไงอ่ะ มัน คือถ้าคนที่เคยทำอีเวนต์มาแล้วอ่ะนะครับ ก็จะรู้ว่าจี้เครื่องรางนี้คือเราได้มาประมาณ 80% แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปได้ของซ้ำอีกไง พอสะสมไอตัว ซากุระ A บวกไม่ถึงไง แล้วเราก็แบบหัวร้อนน่ะนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ผมคิดว่า น่าจะไม่เล่นดีกว่านะครับ เก็บเพชรไว้อีเวนต์หน้าเถิดนะครับ กับอีกแค่2วันแบบนี้ คือมันยากนะครับ ยากยาก แล้วอีกอย่างคือจี้เนี่ยแบบ <laughs> ไม่ได้มีคุณค่า <laughs> แก่การตามหาสักเท่าไหร่เลยนะฮะ โอเค ขนาดเปิดในกล่องดองนะเนี่ยยังไม่เจออะไรเลย นะครับนับภาษาอะไรกับ กล่องไม่ดอง ไหนเมื่อกี้เป็นกล่อง GM แจกเปิดได้ไหมนะ มีไหม เดี๋ยวดูก่อน โอเคหมดแล้วครับเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูสัก100-200แล้วกันนะครับไหนๆก็ทุกคนเข้ามาดูแล้วอ่ะ ว่ามันไม่น่าเล่นเอาซะเลยนะฮะ อ่ะสัก100ดูก่อน เนี่ยครับมัน ได้เอสมาอยู่นะแต่ว่า มันไม่น่าเล่นนะครับอีเวนต์นี้ อ่ะเครื่องรางเต็มแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดใน อันนั้นคะแนนของฝันให้ดูแล้วกันนะครับอ๋อเดี๋ยวไปรีวิวเที่ยวรอบโลกดีกว่าเอาไปลงทุนเนี่ยเที่ยวรอบโลกยังดีกว่าหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้โห มันออกก็ออกยากอ่ะเพราะว่าเป็น A บวกเนี่ยได้มาอันนึงครับผม จากกล่องของฝันนะฮะ คือจะให้ได้7อันเนี่ยมันยากนะครับต้อง เนี่ยคือให้ได้สัก3เนี่ยแล้วมาแลกเครื่องรางวิกตอรี่จำพวกเนี้ยยังดีกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีอยู่นะครับพวกแกนแม่เหล็กรีโมทอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เล่นกันได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่เล่นดีกว่านะครับอีเวนต์นี้ โอเคนะฮะแล้ว โหมดเที่ยวรอบโลกนะครับมีการ์ดใบใหม่มานะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันชื่อการ์ดว่าอะไรนะครับแล้วระยะกิจกรรมยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเที่ยวรอบโลกก่อนนะครับเหมือนเราต้องตามหาจี้ นะครับจี้เหล่านี้อีกนะฮะ โอ้ยนี่มีตั๋วสุ่มด้วยเที่ยวเสร็จได้ตั๋วสุ่มเพชรนะครับรูเล็ตเพชรโอ้โหเจ๋งนะฮะเจ๋งอยู่เที่ยวรอบโลกครั้งนี้ ก็คือจบแล้วได้คิตตันหรือเปล่า โอ้โห100คิตตันนึกว่าสักพันคิตตัน อันนี้มีสะสมอะไรเอ่ย อ๋อจี้เครื่องรางตุ๊กตา นัทแทรกเกอร์นะครับ โอเคนะฮะ โหนี่28วันแล้วเหรอแป๊บเดียว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของการ์ดกันเลยดีกว่าว่ามัน มีดีแค่ไหนนะครับการ์ดใบใหม่โอเคนะครับคุณสมบัติการ์ดโอ้โหคุมเต๋า88คือทำไมโหมดเที่ยวรอบโลกเนี่ยมันโคตร โคตรโคตรเลยอะ GM จัดมาให้ตัวละครแต่ละตัวจริงๆผมว่ามันใช้เพชรในการท่องเที่ยวรอบโลกบางการ์ดอะนะเสียเป็น 2-3 พันเพชรนะมันน่าจะแบบให้การ์ดโหดมันในโหมดเที่ยวรอบโลกหน่อยดิ นะฮะไม่ได้เที่ยวเจอง่ายๆนะต้องเที่ยวเกือบจะหมดอ่ะบางคนนะฮะ คือเมื่อสร้างอาคารนะครับ3อาคารนะครับเมื่อสร้างครบ3อาคารโอกาส 29% ไปยังจุดสตาร์ท โอ้29 เองเหรอ ขนาดเป็นคิดตันยังเยอะกว่าว่ะ และเพิ่มขึ้นทุก 3% นะครับ เมื่อไม่แสดงผล โอ้โห เจ็บปวดและรวดร้าวมากนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือ skill นะครับ เรามาดูจี้กันนะครับ จี้ก็คือเมื่อสร้าง landmark โอกาส 90% นะครับ ค่าผ่านทางคูณ 2 โอ้โห ชื่อว่าชารอนนะครับ การ์ดโคตรกากเลยนะครับ เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะ แต่ว่าเซิร์ฟต่างประเทศนี่ตัวนี้ก็โหดอยู่นะ ผมเห็นก็คือใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้มาเซิร์ฟไทยเนี่ยส่ายหัวเลย <laughs> บอกได้คำเดียวส่ายหัวนะฮะ อีเวนต์แบบนี้มานี่ผมเชื่อว่าหลายคนนี่ส่ายหัวแน่นอนนะครับ ยังไงก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะตามหาการ์ดในโหมดเที่ยวรอบโลกนะฮะ หรือว่าตามหาจี้เครื่องรางต้นซากุระอะไรของท่าน GM เนี่ยนะฮะ ก็ขอให้นะครับทุกคนโชคดีตามหาเจอด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นอีเวนต์นี้ไปด้วยดีด้วยนะครับ <laughs> ส่วนผมก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 10,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีของรางวัลแจกแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ ในอีเวนต์หน้าก็อีก 2 วันเองนะฮะ ก็เจอกันครับผม สวัสดีครับผม